ค่ะเพื่อนๆ มีโอกาสก็เข้ามาเลยจ้า มาเลย มาเลย มาช่วยเราหาเห็ดเลยจ้า เพื่อนนี่หลังฝนตก เราเก็บเห็ดก่อน นี่พอได้อยู่ ก็จะเอา ดอก นี้แหละพอละ แต่อันนี้ทิ้งไว้ก่อน เขา ดูแล้ว ต้องรออีกหน่อย นี่จ้า พอได้อยู่นะนี่ จ้ะ <laughs> รอจริงๆ ฝนตกลงมาอยู่ แล้วก็แสงแดดมาก็จะโตแล้วค่ะจ้าเพื่อนๆ อีกดอกนึง ก็มีความชื้นบ้างอยู่ นี่เล็กอยู่ มีรอยคนมาเก็บจ้า เล็กเล็กเล็กมากเลย เอาแบบนี้ นี่จ้ะ โหเยอะเยอะ <laughs> เยอะจริงๆ เห็ดเยอะมาก กำลังโตเนี่ย กำลังขึ้นเลย นี่จ้าเพื่อนๆ ป่านี้ก็จะหน่อใช้ได้อยู่จ้ะนี่ นี่จ้ะ กำลังขึ้นเลยจ้ะ จ้าเพื่อนๆ ยุงกับป่าก็เป็นของคู่กันเนาะ ยังเล็กเลย นี่จ้า ปิดไว้ก่อน เยอะอยู่แต่ว่าเล็ก เพื่อนๆดูสิ เห็ดมันเยอะมากเลยอ่ะ เห็ดเยอะๆเนี่ยค่ะ เยอะจริงๆ อันนี้มันขึ้นมาแล้ว เอาอันนี้เดี๋ยวปิดไว้ โหเยอะ เห็ดเยอะกำลังขึ้นเลย นี่จ้าเพื่อนๆ ขายาวอยู่ โอ้นี่จ้ะ นี่ค่ะ ก็มีรอยคนมาเก็บอยู่นะ ก็แบ่งๆกันกิน เห็ดมันกำลังขึ้น โอ้ยเกือบเหยียบ นี่ เพื่อนดูสิ เนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลย เนี่ยจ้ะ เยอะเลยอ่ะ โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆได้แล้วอันนี้ ได้แล้ว อันนี้เก็บได้แล้ว ดูดิเห็ด เห็ดขึ้นเยอะจริงอ่ะ ปีนี้ยอมรับเลย ไปก่อน มันยังเล็กมาก นี่จ้าเพื่อน โอ้ยกำลังขึ้นเลยดูดิ ให้ปิดไว้ ขึ้นเต็มเลย เอาดอกนี้ไป สองดอกนี้ ดูสิ เก็บก็ หักเลย นี่นี่นี่ เยอะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวไปดอก เพื่อนดูดูดูนี่เนี่ย มีขึ้นเนี่ยเห็นไหม แต่เล็ก เล็กเลย อุ้ย ดึงหญ้าขึ้นก็ใช่หมดเลยเจ้าแถวนี้ แต่อันนี้ใช้ได้อยู่นะนี่ เพื่อนดูดิ เนี่ยค่ะ ดูดิ ดูเห็ด ขึ้น ใช้ได้อยู่จ้ะเนี่ย นี่ค่ะ ได้อยู่จ้ะ ได้หลายดอกอยู่อันนี้ เกะเนาะ จะได้ครับเพื่อนๆ ก็จะ พอได้อยู่ นี่จ้ะ พอได้อยู่ ฟังเสียงนกไปด้วยจ้ะ เก็บเห็ดไป ฟังเสียงนกไป ปิดไปก่อน ไม่ไหวเล็กเกิน เล็กเกิน อุ้ย เจออันนี้ เจออันนี้เพื่อนๆ เล็กจริง เขาเล็กมากเลย จ้าเพื่อนๆ เห็นเหลืองไกลๆเลยค่ะ อู้นะ ขอบอก ปีนี้เยอะจริงๆค่ะ เยอะแบบ ก็อยู่ใกล้ชุมชนก็แบ่งกันกินค่ะ ใครมาก่อนก็ได้กิน แต่ก็เก็บไม่หมดเราเยอะแยะไปค่ะ เราทิ้งไว้เล็กๆเต็มไปหมดเลยกำลังเกิดใหม่เพียบเลยจ้ะ เพื่อนๆคะเห็นเหลืองไกลๆเลยจ้ะอู้ย ไม่อยากจะบอก เหลืองมากเลยเพื่อนๆเอ้ย เหลืองมาแต่ไกลเลยจ้ะ กำลังงอกเลยจ้ะ <laughs> ตรงนี้ก็งอก ตรงที่วางตะกร้าลงไปเนี่ย <laughs> นี่ ดูดิ นี่ <laughs> ปิดไว้ปิดไว้ อู้เยอะเลย แต่กอนนี้สิกอนนี้โอ้โห ในโพรงนี้มีอีกหลายเลยจ้ะ ขอเอามีดแซะนะ อันเนี้ย ขอนี้ขอเอามีดแซะ มันไม่เคยขึ้นเยอะขนาดนี้ มาคราวปีแล้วได้เก็บครั้งเดียวเอง หลังจากนั้นเขาก็ไม่ขึ้นอีกเลย โอ้ย เพื่อนดู นี่จ้ะ ได้อยู่จ้ะ ใกล้ๆกันนี่อีกจ้ะเพื่อนๆโอ้ยนี่ เพื่อนๆดูโอ้ยนี่เขาขึ้น เราไม่เคยเห็นเห็ดเยอะขนาดนี้เลย นะคนอื่นอาจจะเคยชินแต่ว่าเราไม่เคยชินนะจ๊ะ เพื่อน เราไม่ก็แค่ได้มากินนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากแล้วอะ เพื่อนดูสิ ขอเก็บเลยนะ เนี่ยปิดไว้ก่อนนี้ โอ้ยนะดูสิเนี่ย เพื่อนดู ถ่ายทีไรนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนแต่ว่าหยิบกล้องไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> รู้ตัวเว้ย คนเก็บเห็ด <laughs> นี่ไม่ work เลยตัวอะไรกินมันนี่ กำลังขึ้นเลยจ้าเพื่อนๆโอ้เยอะเลย เพื่อนดู ดีใจมากเลยที่เจอเห็ดเนี่ย เพื่อนๆค่ะ อย่าว่างั้นงี้เลยเจอจริงๆนี่ แตกเลยค่ะเนี่ยมันใหญ่แล้วก็มีตัว อะไรกินด้วยแบ่งกันกินนะ วันนั้นเรามาไม่ถึงตรงนี้นะ มีตัวอะไรไม่รู้กินเหลือซากไว้ให้ ก็เอาจ้ะ แบ่งกัน น่าจะเป็นพวกทากอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ดูสิเนี่ยแต่เก็บมามีดอกเนี่ยถูกใจจริงๆเลย <laughs> ดูสิ เขาอยู่ใต้นี่เลย นี่เหลืองทองคำเลยจ้า นี่จ้าเพื่อนๆ เจ้าป่าบอกของฉันของฉัน <laughs> ได้ 4-5 ดอกเนี่ย นี่จ้า มีอีกไหม โอ้ดูสิดูสิดูสิ เหลืองเลยจ้ะเหลืองเหลืองเลยจ้าเพื่อนๆนี่กำลังขึ้นเลย นี่ กำลังขึ้นเลย นี่จ้าเพื่อนๆนี่ <laughs> ย่าอย่าบังกล้องสิคะ นี่จ้า อุ้ย พอละ อะไรนี่ เพื่อนๆ ดูสิดูสิเนี่ยทั้งแห้งทั้งอันนี้ปนกันเลยจ้ะ ก็จะเอา ขอไปจริงมันแห้งจนแบบไม่เอาดีกว่าอันนี้ ขออันนี้แล้วกันนะคะ อาจจะโดนต้นน้อยบ้างขออภัยจริง เพราะว่า เขาอยู่ใต้นี้ก็ มันแบบมันแตกอะมันแห้งอะค่ะ เนี่ยเขาใช้ได้อยู่นะ เนี่ย แตกเลยค่ะขออภัยจริงเลยเก็บเห็ด ดูสิอร่อยค่ะอร่อยเราชอบมากเลยคั่วเนย คั่วเนยนะอร่อยอร่อย แล้วก็ ทำพายก็อร่อยนะเดี๋ยววันไหนอาจจะได้ทำพายเดี๋ยวดูทีนึง <laughs> ก้อนนี้ <laughs> นี่ก้อนนี้นี่คะ สุดยอดเลยจ้า เพื่อนๆ เก็บแบบ มืออาชีพหน่อยเว้ย <laughs> ไม่เคยเจอเห็ดเหลืองเยอะเก็บเห็ดพังหมด นี่จ้า เพื่อนๆดู ดูสิ ดีใจดีใจค่ะดีใจ นี่ค่ะ เล็กอยู่เลยแต่ว่าบาง ก็ได้เท่านี้ค่ะ เลือกแล้วเอาแต่ใหญ่ๆ ยังมีอีกเยอะค่ะเยอะ